เลยครับที่ตอนนี้เนี่ยที่เป็นประเด็นของโลก คือเรื่องของการเปลี่ยนผ่านสู่พลังงานสะอาด แล้วก็เป้าหมาย carbon neutrality แล้วก็ net zero emission นะครับตัวนี้ยังไงเสียก็ยังเป็น ผมเชื่อว่ายังเป็นทิศทางของโลกอยู่ เพราะมันเป็น fact เป็นความจริงที่ว่า เรากำลังเผชิญปัญหากับโลกรวน หรือว่า climate change problem นะครับถึงแม้ว่าทางภาค geopolitics เอง หรือว่าภาคการเมืองโลกเองเนี่ยที่อาจจะมีการชะลอไปบ้าง แต่เท่าที่เราคุยกันในเลเวลของผู้นำองค์กรหลาย ๆ ท่านนั้นเนี่ยเราก็พบว่า เรื่อง geopolitics เนี่ยมันอาจจะมาแล้วก็ไปนะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยข้อเท็จจริงของโลกเนี่ยมันก็ยังอยู่กับข้อเท็จจริงที่ว่าวันนี้เราเผชิญเรื่อง climate change problem นะครับ อันนี้ก็เป็นประเด็นที่เราเห็นว่าเป็นความท้าทายในการดำเนินธุรกิจนะครับ สองคือการเปลี่ยนแปลงด้านดิจิทัลเทคโนโลยีและก็โครงสร้างพื้นฐานนะครับ วันนี้คงไม่ปฏิเสธแล้วนะครับว่าวันนี้เราไม่ได้ใช้ Google ในการ search แล้ววันนี้เราใช้ DeepSeek ใช้ ChatGPT นะครับในการช่วยทำงาน จะเห็นได้ว่าถ้าเราถอยหลังไปสักปี 2 ปีเนี่ยเรื่องเหล่านี้เนี่ยมันก็ไม่ได้เป็นเรื่องที่เราคาดคิดว่า AI มันจะเข้ามาในชีวิตของพวกเราเนี่ยได้รวดเร็วขนาดนี้นะครับ ดังนั้นเนี่ย เราพบว่ามันมีความท้าทายใหม่ก็คือการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีทางด้านดิจิทัลหรือว่า AI เนี่ยนะครับเอามาใช้ในโครงสร้างพื้นฐานของทางด้านพลังงานด้วยนะครับตลอดจนใช้ในการดำเนินธุรกิจต่างๆนะครับก็เป็นความท้าทายอีกประเด็นหนึ่งที่ทาง RATCH Group เองก็มองเห็นนะครับ จากนั้นนะครับเราก็จะมาเจออีกเรื่องหนึ่งนะครับก็คือว่าคราวนี้เป็นเรื่องของ politics แล้วก็เป็นเรื่องของ policy กลไกของโลกก็คือเรื่องของความผันผวนทางด้านต้นทุนทางด้าน ที่เรียกว่าเป็น non tariff barrier หรือว่าจะเป็น tariff barrier ก็ตามนะครับอย่างเช่นเรื่อง CBAM เรื่องภาษีคาร์บอนนะครับก็มีแนวโน้มว่า Climate Change Act ของประเทศไทยเนี่ย ก็น่าจะออก นะครับไม่วันใดก็วันหนึ่งแน่นอน เพราะว่าในกลุ่มสหภาพยุโรปเนี่ยเขาก็ยังเข้มข้นกับเรื่องของ CBAM อยู่นะครับ ส่วนประเทศไทยเนี่ยเราก็ทำหลาย ๆ โปรแกรมนะครับไม่ว่าจะเป็น Utility Green Tariff หรือว่าการทำ RECs การทำคาร์บอนเครดิตต่างๆ ก็ยังอยู่ในกระแสที่วันนี้ก็ยังดำเนินงานกันอยู่ RATCH Group เองเนี่ยเราก็มองเห็นเรื่องเหล่านี้แล้วก็คิดว่าไอ้ราคาต้นทุนแฝงทางด้าน carbon emission หรือการลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ย มันก็คงจะถูกนำมาใช้เป็นเครื่องมือในการกีดกันทางการค้า หรือไม่ก็เป็นเครื่องมือในการที่จะ ส่งเสริมนะครับให้เป้าหมายการเข้าสู่ carbon neutrality ของประเทศไทยเนี่ยมันเป็นไปตามนั้นนะครับ และสุดท้ายนะครับก็คือเรื่องของความต้องการพลังงานสีเขียว ซึ่ง เขียวไม่พอต้องการราคาที่ถูกลง แล้วก็ต้องการความมั่นคงจากความเขียวนี่อีกต่างหากนะครับ ซึ่งเราก็รู้อยู่แล้วว่าความเขียวหรือไม่ว่าจะเป็นพลังงานหมุนเวียนต่างๆเนี่ยมันอาศัยปัจจัยที่เป็น climate มากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นพลังงานที่เป็นแสงแดด พลังงานลม แล้วก็พลังงานน้ำนะครับ ซึ่งแต่เดิมเนี่ยเราจะพบว่าเวลาเราพูดถึงแดด เราก็ จะรู้อยู่แล้วว่ามันมีเฉพาะตอนกลางวัน แต่ อย่างวันนี้เราดูนะครับวันนี้อยู่ดีๆก็ มันก็ครึ้มใช่ไหมครับพอมันครึ้มแล้วถามว่าแล้วเราจะพึ่งพามันได้อย่างไร ถ้ามันมีอย่างนี้มาบ่อยๆ แล้วเรามั่นใจได้อย่างไรว่าช่วงหน้าร้อนฝนเราจะไม่ตก ใช่ไหมครับ ดังนั้นการต้องเอาเทคโนโลยีต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ AI เอามา predict เรื่องของลมแดดต่างๆเนี่ย มันก็เลยต้องเข้ามาในหัวข้อที่ 2 ที่ผมได้พูดเมื่อสักครู่นี้ ดังนั้นเนี่ยทุกอย่างมันส่งเสริมกันหมด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการใช้พลังงานสะอาด และความมั่นคงด้านพลังงานต้องตามมา มีหลายแนวคิดนะครับในเรื่องของการใช้พลังงานหมุนเวียน พลังงานสีเขียวเนี่ยแล้วก็กับความมั่นคงนะครับ มันก็จะมีหลาย ๆ ประเทศที่เราได้ไปลงทุนเนี่ยเราก็เห็นภาพและ ก็ที่เขาไปก่อนเราก็คืออย่างเช่นประเทศที่ไปลงทุนอย่างเช่นออสเตรเลียเนี่ยเขาก็ บอกเลยว่าปี 30 เขาจะมี 85%พลังงานหมุนเวียน วันนี้เขาก็เร่งเรื่องนี้อยู่ เราก็เห็นแล้วว่า เขาต้องทำอะไร ดังนั้นมันก็เหมือนกับว่าเราเห็นภาพสะท้อนในอนาคต ซึ่งมาจากอนาคตซึ่งจะเกิดขึ้นในประเทศไทยด้วย เรื่องนี้RATCH ก็ อยู่ในความสนใจของ RATCH Group นะครับขอหน้าถัดไปนะครับ ก็เลยต้องกลับมาที่ วิสัยทัศน์ของ RATCH นะครับ วิสัยทัศน์ตัวนี้ก็จะเป็นวิสัยทัศน์เดิมนะของท่าน CEO ท่านก่อน แล้วก็ก่อนหน้าเรา ซึ่งเรา revisit แล้วเรา เห็นว่า วิสัยทัศน์ตัวนี้เนี่ยก็ยังใช้ได้นะครับ เพียงแค่ว่าเราอาจจะต้องแปลความใหม่นิดนึงนะครับ จากความว่าเป็นชั้นนำด้านพลังงานและสาธารณูปโภค พื้นฐานที่มุ่งเน้นการสร้างมูลค่าในเอเชียแปซิฟิกเนี่ย วันนี้เนี่ยเราก็ต้อง scope เล็กลงมานิดนึงว่าเรากำลังพูดถึง infrastructure ด้านพลังงาน ซึ่งการที่เราบอกเรา scope เล็กลงเนี่ยนะครับมันไม่ได้หมายความว่า sizing ของมันเล็กนะครับ เพราะว่าวันนี้เนี่ยมันมีคำอยู่คำหนึ่งคือ electrification คือการเปลี่ยนมาใช้พลังงานหมด ดังนั้นเนี่ยเราการที่เรา scope เล็กไม่ได้หมายความว่าเราทำให้มันเล็กลง เรากำลังจะบอกว่าเราทำในสิ่งที่เราเชี่ยวชาญ และเรามีข้อได้เปรียบในการแข่งขันในเรื่องนี้ก็คือเรามีบุคลากรทางด้านพลังงานไฟฟ้า และวันนี้ทุกถนนทุกสายทางด้านพลังงานเนี่ยหรือว่า infrastructure เนี่ยมันก็จะเริ่มเข้ามาสู่พลังงาน อย่างเช่น EV เป็นต้นนะครับ หรือ กระบวนการต่างๆเนี่ยการใช้พลังงานหมุนเวียนต่างๆเนี่ยมันก็เริ่มเข้ามาสู่เขาเรียกการเปลี่ยนแปลงมาสู่การใช้พลังงานหมุนเวียนมากขึ้น เราก็อาศัยข้อนี้เนี่ยเอาเข้ามาใช้นะครับ กลยุทธ์หลักของ RATCH Group เนี่ยก็ยังอยู่บนพื้นฐานของ ESG นะครับ ก็คือสิ่งแวดล้อมสังคม แล้วก็ ความ governance นะครับ แต่เวลาเราพูดเรื่องนี้ปุ๊บเนี่ยเราก็จะพูดถึงเรื่องเศรษฐกิจสังคมและก็สิ่งแวดล้อม นะครับ เราให้ความสำคัญกับ 3 สิ่งนี้เท่าๆกันนะครับ ดังนั้น สิ่งที่เราจะทำต่อไปนี้ก็คือ1นะครับ ในแผนกลยุทธ์หลักของเราก็คือ 1 เราก็ปรับพอร์ตด้านสินทรัพย์ อย่างที่เราได้เคย บอกกับพี่ๆในหลาย ๆ ครั้งนะครับว่าเราก็ยังมุ่งสู่ Carbon Neutrality เป้าหมายของเราเนี่ยก็จะเป็น Carbon Neutrality ในปี 50 เหมือนกับประเทศไทยสำหรับตัว RATCH Group เองนะครับ แล้วก็เราก็จะพยายามเพิ่มสัดส่วนพอร์ตของเราเนี่ยให้เป็นพลังงานหมุนเวียนมากขึ้นนะครับเราเริ่มมีการนำเรื่องของ carbon pricing อะไรต่างๆเนี่ยเข้ามาในการ เรียกว่า มาพิจารณาโครงการต่างๆในการปรับพอร์ตของเราด้วยนะครับเดี๋ยวเราก็จะเห็นภาพในอนาคตว่าอนาคตของเราเนี่ยเราจะเพิ่มสัดส่วนพลังงานหมุนเวียนมากขึ้นหรือลดการปลดปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ให้น้อยลง เราจะทำอยู่2เรื่องนี้นะครับสำหรับการปรับพอร์ตสินทรัพย์ ปรับพอร์ตสินทรัพย์เนี่ยนอกจากเราพูดถึงเรื่องสิ่งแวดล้อมแล้วแน่นอนครับเราต้องพูดถึงเรื่องเศรษฐกิจด้วยนะครับ ดังนั้นเนี่ย พอร์ตไหนที่ เราคิดว่าเราสามารถจะปรับปรุงให้มันมีประสิทธิภาพมากขึ้นในการสร้างรายได้เนี่ยเราก็จะปรับพอร์ตเหล่านี้ด้วยนะครับ จากนั้นเนี่ยนะครับในกลุ่มที่2เนี่ยก็คือเรื่องของเราต้องมีการเติบโตนะครับแต่จะเติบโตได้1มันต้องดีก่อนก็คือพอร์ตเราต้องดีก่อนเราต้องเข้มแข็งเราต้องมีความสามารถทางการเงินที่ดีก่อนนะครับจากนั้นเนี่ยเราก็จะมุ่งสู่การลงทุนนั้นการลงทุนของเราในปี 68นะครับก็จะอยู่ในกลุ่มพวกพลังงานหมุนเวียนนะครับ การจัดพอร์ตสินทรัพย์ของเราเนี่ยครับกลยุทธ์ของเราเนี่ย เราก็ต้องทำเพิ่มประสิทธิภาพ สินทรัพย์ด้วยนะครับอย่างที่ผมได้เรียนไปเมื่อในหน้าสัก2หน้าก่อนเมื่อสักครู่นี้ที่บอกว่าเทคโนโลยีทางด้าน AI ทางด้านอะไรต่างๆมันเริ่มเข้ามาแล้ว ปีนี้นะครับก็จะเห็นภาพชัดเจนขึ้นทางด้านรองทางด้านสินทรัพย์ของผมเนี่ยก็ได้พูดคุยกันแล้วบอกว่าสินทรัพย์ของเราเนี่ยวันนี้เราต้องนำเทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามาเพื่อ 1 ให้มันเดินได้มีประสิทธิภาพที่สูงขึ้นลดการใช้เชื้อเพลิงลง แต่ได้ production ให้มันเท่าเดิม นะครับสิ่งเหล่านี้เนี่ยแน่นอนครับมันก็จะเห็นภาพออกมาว่าการปลดปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์มันลดลง นี่คือสินทรัพย์เดิมที่เรามีอยู่นะครับตลอดจนการทำให้ โรงไฟฟ้าของเราที่เป็นสินทรัพย์เหล่านี้เนี่ยมันสามารถที่จะพิจิตได้ว่า มันจะเสียเมื่อไหร่ เราจะได้รีบแก้ไขก่อนเพราะว่าการที่ปล่อยให้มันเสียไปแล้วเนี่ยแล้วเราค่อยมาซ่อมเนี่ยบางทีมันใช้ระยะเวลานานนะครับทำให้สินทรัพย์เนี่ยไม่ได้ถูกใช้งานให้อย่างเต็มประสิทธิภาพนะครับไอ้พวก plan outage เนี่ยไม่มีปัญหาอะไรแต่เราไปห่วงคือเรื่อง unplanned outage ถ้าเรารู้ก่อนเราก็จัดการมันก่อนได้นะครับ เราก็คาดหวังว่าในกลุ่มนี้ในการเพิ่มประสิทธิภาพของสินทรัพย์เนี่ยนะครับก็จะช่วยสร้างความเข้มแข็งให้กับพอร์ตการลงทุนของ RATCH Group ต่อไปนะครับสินทรัพย์ที่มีอยู่เนี่ยมันต้อง generate รายได้ให้ดีกว่าเดิมนะครับ ปรับเปลี่ยนรูปแบบธุรกิจนะครับหรือนำสินทรัพย์เดิมมาสร้างให้เกิดมูลค่าเพิ่มนะครับตัวโรงไฟฟ้าที่ปลดระวางเนี่ยนะครับจริงๆแล้วเราเห็นภาพในอนาคตของประเทศที่ มีพลังงานหมุนเวียนมากขึ้นแล้วนะครับ เราเห็นว่าเขาใช้สินทรัพย์เหล่านี้อย่างไรอย่างเช่นเดี๋ยวเราจะพูดแตะนิดนึงนะครับเรื่องการเอาโรงไฟฟ้าเก่ามาทำเป็น synchronous condenser นะครับซึ่งเกิดขึ้นที่ออสเตรเลียนะครับ เราก็คาดว่าอนาคตประเทศไทยน่าจะมีเหมือนกันนะครับหรือการใช้สินทรัพย์เดิมที่เรามีอยู่แล้วโรงไฟฟ้าที่หมดอายุไปเนี่ยนะครับแล้วมัน ควรจะต้องเก็บไว้เป็น reserve ของประเทศไหมก็เป็นเรื่องที่เราก็อยู่ในแผนของเราเหมือนกัน ทางนี้เนี่ยเราก็รอ policy ของรัฐบาลนะครับ จากนั้นเนี่ยเราก็นำสินทรัพย์เดิมไปใช้ในธุรกิจใหม่นะครับ ฟื้นฟูโรงไฟฟ้าเดิมเพื่อพัฒนาโครงการใหม่ เรามีการลงทุนกับ partner เรานะครับ แล้วเราก็พบว่า ในยุคก่อนหน้านี้เนี่ยเราอาจจะมองว่าเดี๋ยวหมดอายุสัญญาแล้วเราก็เลิกไปนะครับ แต่เรากลับพบว่าในโรงไฟฟ้าหลาย ๆ โรงที่เราไปลงทุนร่วมกับ partner เนี่ยนะครับ เราสามารถที่จะ มีอายุต่อไปได้ โดยการ ซื้อขายไฟฟ้ากันเอง นะครับ เอาไฟฟ้าของเราไปส่งให้โรงงานนิคมอุตสาหกรรมแถวๆนั้นนะครับ ซึ่งยกตัวอย่างเช่นโรงไฟฟ้าที่เป็นชีวมวลเป็นต้น ถ้าหมดอายุสัญญาแล้วเนี่ย เราก็คิดว่ามันควรจะต้องเลิกไปนะครับ เพราะว่าเราขายไฟเข้า grid แต่ เรากลับพบว่า มันมี opportunity ทาง business เหมือนกันที่กลายเป็นว่าเขาเองก็อยากจะซื้อพลังงานไฟฟ้าจากเราที่มันเป็นพลังงานหมุนเวียนนะครับ ดังนั้นเนี่ย สินทรัพย์ต่างๆที่เรามีอยู่เนี่ยวันนี้เราก็มา revisit กันหมดเลยนะครับ เพื่อ รองรับกับสถานการณ์ที่มันเปลี่ยนแปลงของโลกในปัจจุบันนะครับ พวกสินทรัพย์ประเภทที่ดินเหมือนกันนะครับ อย่างเช่นที่แถวแถวราชบุรีเนี่ยเราก็มีอยู่ เกือบ 2,000 นะครับ ที่อยู่ติดติดกันเลยนะครับ ตัวนี้เนี่ยเราก็จะมาบริหารจัดการให้มันเกิดประโยชน์สูงสูงขึ้น แล้วก็สร้างความเข้มแข็งให้กับประเทศไทยในสร้างความสามารถในการแข่งขันให้กับประเทศไทยได้ด้วย ถ้าหากเรามี opportunity ใหม่ๆ ในตรงนั้น ตัวนี้เนี่ยเดี๋ยวปีนี้ก็จะเห็นภาพเหล่านี้นะครับชัดเจนมากขึ้น การลงทุนในสินทรัพย์ที่มีมูลค่าทางเศรษฐกิจนะครับ ก็มีการ เราอนาคตเนี่ยเดี๋ยวเราอาจจะมีการอย่างที่เราเรียนมาฮะเราอาจจะมีการปรับพอร์ตการลงทุนนะครับ สินทรัพย์ไหนที่มันสร้างผลตอบแทนที่ดีเนี่ยแล้ว มันน่าสนใจเราก็อาจจะเจรจาขอเอากลับเข้ามาในพอร์ตเรามากขึ้นได้นะครับ การปรับปรุงประสิทธิภาพแล้วก็คุณภาพสินทรัพย์เนี่ยแล้วก็ลงทุนในพลังงานใหม่เนี่ยมันก็จะสอดคล้องกับ เป้าหมายของRATCH Group นะครับที่บอกว่าเราจะเพิ่มสัดส่วนพลังงานหมุนเวียนมากขึ้นนะครับ แต่อย่างที่ผมพูดหลายครั้งหลายครานะครับในเวลาเจอกับพี่ๆสื่อมวลชนเนี่ยก็คือว่า มัน ทำเร็วไปมันก็ไม่ใช่ว่าจะดีดังนั้นการทำให้ในจังหวะที่ถูกที่ควร พอเหมาะนะครับ มันก็เลยเป็นเรื่องที่สำคัญเขาเรียกว่า timing เป็นเรื่องสำคัญนะครับ tempo เป็นเรื่องสำคัญว่าจังหวะนี้เราควรจะต้องทำอะไรนะครับ อย่างจังหวะเนี้ย เราก็จะมีการ revisit ของเราเนี่ยทุกๆ จริงๆ ต้องบอกว่าทุกครึ่งปี แต่จะบอกว่าทุกไตรมาสอะไรก็ยังได้นะครับว่าไอ้ แผนเหล่านี้มันยังควรทำอยู่ไหมนะครับ แต่ว่าสิ่งที่เรายังยืนยันก็คือว่าไม่ว่าเราจะ revisit อะไรก็ตามนะครับ แต่เป้าหมายยังเหมือนเดิมก็คือการมุ่งสู่ carbon neutrality แล้วก็ทำเป็นองค์กรที่สร้างความยั่งยืนนะครับให้กับการลงทุนของผู้ลงทุนทั้งหลายแหล่นะครับ ขอหน้าถัดไปครับ ในปีที่เราจะ เจอกันต่อไปนี้เนี่ยนะครับเราก็จะมุ่งไปสู่พลังงานทดแทนนะครับ เช่น ลมแดด พลังงานน้ำแล้วก็ชีวมวลนะครับ โครงสร้างพื้นฐานด้านพลังงาน เช่น Battery Energy Storage นะครับที่ออสเตรเลียนี่ก็เห็นภาพชัดนะครับ การทำพวก Hybrid System เป็นพวก RE กับแบตเตอรี่ก็จะเกิดที่ในต่างประเทศก่อนนะครับแล้วก็ในประเทศไทยด้วยนะครับ ถ้าเรามีโอกาสทำเดี๋ยวเราก็จะ ลงมือทำในประเทศไทยด้วยนะครับโรงไฟฟ้าเชื้อเพลิงหลักที่มีสัญญาซื้อขายไฟฟ้า ภายในปี 2593 เนี่ยก็ คำว่าเชื้อเพลิงหลักเนี่ยแน่นอนครับมันหมายถึงพวก gas turbine นะครับแล้วก็พวก combined cycle นะครับซึ่ง ในวงการพลังงานก็ยอมรับแล้วว่า ช่วง transition เนี่ยยังต้องการพลังงานเหล่านี้อยู่ เพื่อจะรักษาความมั่นคงของการจ่ายไฟฟ้านะครับ ตัวนี้เนี่ยเราก็ยังอยู่ใน กลุ่ม อาจจะอยู่ในกลุ่มฟอสซิลนะครับแต่ว่ามันก็เป็นฟอสซิลซึ่งปลดปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์น้อยลง แต่ก็ยังมีความสำคัญกับ energy transition ของทุกประเทศ ใช้คำว่าทุกประเทศนะครับ เพราะว่าไม่มีประเทศไหนนะครับที่ไม่ได้พึ่งพาพลังงานฟอสซิลในการ transition แม้กระทั่งออสเตรเลียเราก็เห็นภาพว่าเขาก็พยายามที่จะลดลงกันก็จะเพิ่ม RE มากขึ้น แต่การลดลงเร็วของเขาเนี่ยทำให้ก็ต้องมี investment ใหม่เข้ามา ก็จะเป็นต้นทุนค่าพลังงานที่ ก็ แล้วแต่ประเทศ ดังนั้นเนี่ย การทำ energy transition ของแต่ละประเทศเนี่ยเขาก็จะมี tempo ของเขาอยู่นะครับ เรื่องนี้เราก็เฝ้าดูอยู่นะครับ แล้วสุดท้ายนะครับก็เป็นเรื่องของพลังงานใหม่ๆนะครับ เช่น Green Hydrogen วันนี้ Green Hydrogen เนี่ย เราก็พยายามทำกันมาหลายปีนะครับ แต่ว่าราคาของมันก็ยังสูงอยู่นะครับมันทำให้ มันยังไม่เกิดความคุ้มค่าทางเทคนิค ทางเศรษฐศาสตร์ นะครับ Economy of Scale ก็ยังไม่ตอบโจทย์แล้วกันนะครับ ผมใช้คำว่ายังไม่ตอบโจทย์ว่า เราไม่สามารถที่จะทำโครงการ Green Hydrogen โดยขาดการอุดหนุนได้นะครับ อย่าง ทุกโครงการที่เกิดขึ้นในวันนี้เนี่ยไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนของโลกเนี่ยล้วนแล้วแต่มี การอุดหนุนไม่ทางใดก็ทางหนึ่งนะครับในจากที่เรา survey มาแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยด้วยคำว่า Green Hydrogen มันก็ยังเป็น เขาเรียกว่าอะไรเป็นความหวังของชาวโลกในเรื่องของการแก้ไขปัญหา climate change เนี่ยเราก็ยังอยู่ใน track นี้อยู่ ก็ขอให้สบายใจได้ว่าเรายังไม่ give up นะฮะเรื่อง green hydrogen แต่เราเกาะอยู่นะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับที่เรามองอยู่ตัวนี้ก็คือเรื่อง small modular reactor นะครับก็คือเรื่องของ